ต้องบอกว่า พม่าเนี่ยชาวพม่าเนี่ยหรือว่าภาษาพม่าเนี่ย เขาเล่นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับเขาไม่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์พม่านะ คนพม่าคนลาวเนี่ยอยู่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับแต่ว่าคนกัมพูชามันจะอยู่เซิร์ฟเวอร์อื่นที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ไทย เพราะฉะนั้นการที่เราไปรับของที่เซิร์ฟเวอร์พม่าที่ภาษาพม่าเนี่ยไม่ผิดนะไม่ผิดเราสามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมของภาษาพม่าได้ เหมือนที่คนพม่าอยากมาเล่นกิจกรรมภาษาไทยก็ทำได้เหมือนกัน นะแต่ว่าเวลากิจกรรมมาอยู่ภาษาพม่าน้องก็ต้องไปหาวิธีการเล่นเอาเองนะว่าแบบภาษาพม่าเขาเล่นกิจกรรมกันยังไงเพราะมันไม่แปลเป็นภาษาไทย
ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมเนี่ยเล่นกิจกรรมของพม่าก็แล้วกันนะครับอ่าซึ่งผมก็ได้เปิดไปต้นคลิปแล้วนะครับว่าการเล่นกิจกรรมของพม่าเนี่ยไม่ผิดนะครับที่ จี เอ็ม เขาได้กล่าวเอาไว้แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเล่นกิจกรรมของพม่าก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันอีกทีนะครับว่ามันไม่ผิดจริงๆนะครับ
น้องสามารถเปลี่ยนภาษาไปเล่นกิจกรรมภาษาพม่าได้นะครับไม่ไม่ผิดอะไร
เอาล่ะก็ตามที่ จี เอ็ม เขาได้กล่าวมาเลยนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเซิร์ฟพม่านะครับก็เซิร์ฟไทยในวันนี้เนี่ยก็ได้อัปเดตกิจกรรมเข้ามานะครับก็ได้อัปเดตอ่าตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่อยู่เนาะผมก็เพิ่งกลับมานะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะครับเป็นชุดนะครับผมนะชุดนักฟุตบอลเจ้าตัวนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ขอเข้าไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ผมเสียเวลาไปนิดนึงเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมของพม่าเลยนะครับเราเข้ามาเปลี่ยนภาษาตรงตั้งค่าเลยนะครับตรงภาษาเนาะแล้วก็เลือกเป็นภาษาสุดท้ายเลยนะครับปึ๊บอ่าเราก็เลือกเป็นภาษาพม่าแล้วนะครับแล้วก็กดออกอ่า logout นะครับผมนะเพื่อจะเข้าเกมใหม่อีกครั้งนั่นเองครับซึ่งกระแสดราม่าเจ้าตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะฮะว่าดราม่ามากเลยใน TikTok นะครับว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะโดน จี เอ็ม แบนนะครับแต่ จี เอ็ม ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับโอเคแล้วก็กด logout ไปนะครับอ่านี่นะครับผมนะก็เป็นรหัส อันเดิมผมผมเลยนะครับไม่ได้ตัดตรงตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับมาตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นภาษาพม่าแล้วนะครับโอเค แล้วก็กดไปนะครับก็เป็นอ่ากิจกรรมนะครับของพม่านะครับเดี๋ยวดูก่อนนี่เลยนะครับเห็นไหม อ่าเราก็กดรับของเลยนะครับปึ๊บกดรับไปนี่เห็นไหมโอ้ยหกสิบอันนะครับอันนี้มันเป็นรูปดาวสีเขียวนะครับอืมนี่นะครับก็สามารถกดรับตรงนี้ได้อีกนะปึ๊บยี่สิบอีกยี่สิบอีกแล้วก็ นี่นะครับเราก็สามารถมาแลกตัวละครนะครับโอ้โหผมว่าแค่นี้ก็น่าจะคุ้มแล้วนะครับทุกคนลองคิดดูมีชุดเจ้าตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็มีตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมเป็นชุดตรงนี้เลยนะครับอ่า เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ทำการกดแลกตัวละครไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าผมเนี่ยคือลืมอัดคลิปเอาไว้นะครับก็ไม่เป็นไรผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมกันแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมนะนี่เลยผมก็ได้ทำการกดแลกตัวละครไปแล้วนะครับนี่เลยตัวละครเจ้าตัวเมื่อกี้เลยนะครับตัวละครตัวไหนนะ นี่เลยครับเป็นตัวละครตัวนี้นะครับโอเค ได้กดแลกไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครที่สังเกตดาวของผมคือมันจะมีเยอะกว่านี้เนาะประมาณสองร้อยกว่าดาวนี่แหละแต่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับแล้วเราก็ยังเหลือดาวอีกนะครับอ่าคือเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟพม่าเนี่ยเขาใช้เซิร์ฟเดียวกันนะครับแต่แค่กิจกรรมเนี่ยมันไม่ตรงกันเฉยๆนะครับถ้าเราเข้ามานะครับอ่าถ้าเราเข้ามาอะไรประมาณนี้มันก็จะให้เหมือนกับว่าถ้าใครที่ไม่ได้เข้าเกมมานานนะครับมันก็จะให้ทำภารกิจนั่นเองแต่ว่าผมเนี่ยทำการเล่นเล่นเกมเป็นประจำนะครับอ่าเล่นเกมเป็นประจำอะไรประมาณนี้ภารกิจมันก็เลยขึ้นขึ้นเลยนะครับอืมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ยังเหลืออ่าดาวอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมากดแลกกันเลยนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับว่าของนะครับของในตัวของผมนั่นเองนะครับตรงนี้ใช่ปะผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับตู้อ่าผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าบัตรของผมเนี่ยมีเท่าไหร่ตอนนี้ บัตรของผมนะครับคือผมจะแลกบัตร skin ปืนนะครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่สิบเจ็ดใบนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแลกนะครับผมนะอ่าตอนนี้มีอยู่สิบเจ็ดใบนะครับผมก็จะทำการแลกว่ามันแลกได้จริงๆแล้วเราจะเข้าไปที่เซิร์ฟไทยกันนะครับอ่าปึ๊บแล้วเราก็แลกไปนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับโอเคผมก็ทำการแลกไปแล้วนะครับอ่ายังมีไอ้เจ้า skin ปืนนี้อีกนะครับ นี่เลย skin ปืนอ่ะผมก็ทำการกดแลกไปนะครับนี่เลยเปิดไปนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราก็มาได้ของฟรีครับได้ตัวละครนะครับนี่เลยโอเคแล้วยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องว้าวว้าวว้าวอย่างแน่นอนนะครับคือกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟพม่านะครับไม่ใช่เซิร์ฟพม่าที่ทำไมชอบพูดผิดว่าเซิร์ฟพม่าตลอดนะฮะกิจกรรมของพม่านะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิจกรรมนะครับ อ่าตรงไหนนะตรงไหนนะตรงตรงตรงไหนตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนี่ฮะ ให้มันอยู่แถวๆนี้แหละนะครับเอ้ยเอ้ยนี่เลยนะครับอ่ากิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับคือผมไปฟังคนพม่าเขามาแล้วนะครับว่ากิจกรรมเจ้าตัวนี้เนี่ยเรา login วันที่สิบเก้านะครับก็คือน่าจะได้แบบว่าบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็อ่าน่าจะบัตรแบบว่าเลื่อนขั้นเลเวลเลยนะแล้วก็จะเป็นมีบัตรสร้างห้องอีกหนึ่งใบนะครับอันนี้เนี่ยคือผมไปฟังมาใน TikTok แล้วนะครับว่าให้ login ในวันที่สิบเก้านั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้เลยนะครับที่ผมได้มาจากใน TikTok นะครับก็ฝากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปกดติดตามให้กับเขาก็ได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ
ไทยเข้าไหมผมไม่แน่ใจนะ วันที่สิบเก้านี้วันเดียวนะครับ เข้าล็อกอินก็ได้รับเลยครับ บัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบนะครับ ส่วนเล่นหกสิบนาทีก็จะได้รับบัตรอัพเลเวลนะครับ ตัวละคร ส่วนเล่นหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีก็จะได้รับบัตรสร้างห้องหนึ่งอันนะครับ อันนี้วันที่สิบเก้าวันเดียวนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สองคือครับตัวสุ่มตัวเนี้ย อันนี้ผมเป็นพม่านะครับ ผมก็เลยมาบอกให้ฟังสำหรับคนไทยนะครับ ที่น่าจะอ่านไม่เป็น ก็ไป
ไงกันบ้างนะครับที่เขาพูดมานะครับก็น่าจะใช่ความจริงนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นคนพม่าอะไรประมาณนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราอ่าไปที่เซิร์ฟไทยกันเลยนะครับไปเราก็เข้าไปที่เซิร์ฟไทยกันเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนภาษานะครับปึ๊บนี่เปลี่ยนภาษาเหมือนเดิมนะแล้วผมก็จะกลับไปที่เซิร์ฟไทยนะฮะแล้วก็ logout ครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ทำการ logout แล้วก็เข้าใหม่อะไรประมาณนี้แต่ว่าภาษามันยังไม่ขึ้นเนาะมันก็ยัง bug ๆอยู่นะครับอ่าโอเคตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ลบเกมแล้วก็เข้ามาใหม่เลยนะครับอ่าลบเกมแล้วก็ได้เข้ามาใหม่เลยนะครับมาในตอนนี้เนี่ยก็ภาษาไทยก็อาจจะเต็มร้อยแล้วนะครับอาจจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะนี่เห็นไหมก็เป็นภาษาไทยเกือบจะทั้งหมดเลยหรือว่าทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเห็นไหมมีเลยตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมยังจำได้ไหมว่าเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟพม่าเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวละครเจ้าตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มีบัตรนะครับถ้าใครจำได้เนี่ยผมมีแค่ประมาณสิบเท่าไหร่นะสิบเจ็ดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ สิบเจ็ดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัตรนะครับบัตรบัตรนี้เลย นี่ครับตอนนี้ผมมีคือสิบแปดแล้วนะครับแล้วเรามาดูกิจกรรมของพม่าคือยังอยู่ในเซิร์ฟไทยไหมไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมในวันที่สิบเก้านะครับอย่าลืมไป login ในอ่ากิจกรรมของพม่าด้วยนะครับได้บัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับแล้วก็บัตรสร้างห้องด้วยนะครับแบบฟรีๆกันเลยนะครับอย่าลืมกันด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับผมด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับในวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
It's the dream.